ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งงัวขาวอีกนะครับเพิ่นว่างัวขาวกำลังถึกอยู่ งัวขาวกำลังถึกพี่น้องที่งบประมาณบ่หลายนะครับอยากเลี้ยง ไว้ก็เก็บไว้ได้นะครับช่วงนี้เพิ่นว่า ฝนลงนะครับฝนลงก็เลย งัว กำลังสิขึ้นแน่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมกับไทยใส่หนี้สหกรณ์ธกสว่าซั่นเพิ่นว่างัวก็เลย ถือลงนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวขาวงามๆครับ ครับผม ขาวๆหน่อยๆนะครับงัวในหอยแท่นนะครับ ขาวๆหน่อยๆในหอยแท่นเพิ่นว่า ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ สามตัวนี้เท่าใดก็
สองตัวเลยครับตัวผู้ว่าแม่นี่สองตัวนี่สีขาว
ครับสอง สอง
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ด
ตัวละ
ตัวละหมื่น หมื่นเท่าใดก็
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
ครับผม
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทของนายหอยแท่นนะครับเพิ่นเอามาหลายตัวพอดีว่า คลิปก่อนเฮาถ่ายแล้วเฮาเพิ่นพี่ชายเพิ่นพอตัวหนึ่งนะครับพี่ชายเพิ่นพอตัวหนึ่งเพิ่นก็เลยสินำมาเอามื้อนี้นะครับ ขอบคุณนายหอยแท่นหลายๆนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เอามาหลายตัวอยู่ ตัวแดงตัวแดงนี่ว่าท่านขายแม่นบ่เดี๋ยวถ่าย
ครับตัวนี้ท่านได้ขายครับเลย
ขออนุญาตถ่ายรวมนะครับถึงเป็นเป็นสีงัวขาวเฮาก็พอดีพอนายหอยตัวนี้หลายปานใดนี่
เบิ่ง ครับผม ตัวนี้ว่าหมื่นหกพันครับ
ตัวนี้หมื่นหกพันบาทนะครับหมื่นหกพันบาท หมื่นหกพันบาท ส่วนตัวนี้นะครับตัวตัวใดก็ที่ว่าเพิ่นจองไว้
นี่แหละครับนี่
ตัวนี้นะครับเพิ่นจองไว้แล้วว่าสิอยากได้หมื่นเท่าใดก็
หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยนะครับ
หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยนะครับ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยส่วนตัวนอนอยู่พุ่นล่ะ
ราคาเดียวกันแหละครับก็ตัวนั้นหมื่นหกพัน
ครับ ครับ หมื่นหกพันบาทนะครับมี
ครับสีเหลือง
มีหน่อยๆแดงๆขาวๆนะครับของนายห้อยแท่นแม่ลูกคู่นั้นแม่นบ่
แม่นครับแม่ลูกกับแม่นครับลูกแดง
นี่นะครับ เบิ่งนะครับสิพามาเบิ่งของดี
ครับ
ราคา
ราคาบ่
อืม งัวเป็นงัวหูโบดนะครับหูโบดแต่ว่า ให้ลูกจังซี่ล่ะครับลูกสิออกมาตัดกับแม่หลายปานใดนอนี่
อันนี้ครบนี่ว่าสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยงัวในหอยแท่นนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียนะครับเป็นงัวไทยกลางเนี่ยนะครับราคาประมาณนี้นะครับ ออกกล้องจักเทื่อบ่
เคยออกเลยครับตอนนี้ละเอียดออกเลย
<laughs> มาออกอีกนะมื้อนี้ให้เบอร์โทรซ่าๆชัดๆนะครับ
ผม
ครับผม
เบอร์โทรนะครับศูนย์หกสาม ศูนย์สามหก สามเจ็ดเก้าห้าครับ
ครับเป็นว่านี่นะครับเลี้ยวไปก็เห็นอัน
เป็นบ้านนี่อยู่ใกล้กับสนามบ้านหัน
ครับ ครับอยู่ใกล้ๆบ้านหันนี่พ่อเพิ่นประจำนะครับขอบคุณนายฮ้อยที่เพิ่นให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
งัวแม่ลูกว่าพอนี่ ลูกทางพุ่นบ่ครับ อ๋อคมนี่หลายปานใดพอ คมนี่หลายปานใดครับ สี่หมื่นกว่านะครับสี่หมื่นกว่า นี่นะครับเป็นห้องสี่หมื่นกว่าพอดี ราคาพันนะครับลองเบิง ลูก สี่หมื่นกว่าแต่ลูกอยากได้สองหมื่นนะครับสองหมื่น แม่นี่ก็ให้ลูกงามดีนะครับ <coughs>
เจ็ดห้าร้อยแม่ลูก
แม่ลูกนะครับสามสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับแม่ลูก สามหมื่นลูกงางมากแล้วครับแม่ขาวก็ ให้ลูกงามนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ มาแล้วสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ลองเบิ่งนะครับงัวขาวถือตอนนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง จูงอยู่นี่เดี๋ยวถ้าพอหลายปันไดครับเนี่ย
สิบหกห้าร้อยนะ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท มีเบอร์บ่เถ่าพอ มีเบอร์โทรบ่
โอ้มันบ่ได้นั่นหรอกครับ
ครับเนาะขายในสนาม ราคาประมาณนี้นะครับใครอยากได้มาหาเถ่าพอเถ่าพอหยังเนาะ
พอพัด
พอผัดนะครับพอผัด หมื่นเท่าใดกับพอนี่
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ ว่าแม่สาวหูติดโบดนะครับแต่แม่นหูสั่นก็สิราคาดีกว่านี้อยู่นะครับ แต่ครับเป็นเศร้านะครับตอนนี้งัวหูยาวแพง โครงสร้างดีนะครับโครงสร้าง ลองเบิ่ง ว่า สิบสี่ห้าร้อยนะครับเป็นงัวไทยหน่อย สิบสี่ห้าร้อย คู่นั่นเด็กว่าปะ คู่นั่นเด็
ผู้นั้นนั่นห้าหกสิบห้าร้อยสิบหกห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อยนะครับหมื่นหกพันห้าร้อย
ต่อได้เรื่อง
ครับ
ของว่ามาไทยดอกผู้ให้พวด ของว่าผู้ให้ผู้ไทยหรอก
เจ้าของว่าว่าบ่ให้ทายแต่งัวนะครับ สิบ ครับมักได้ต่อได้ตัวนี้เท่าใดก็ครับนี่
สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยกับสิบเท่าใดก็
สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย สามหมื่นสามหมื่นเอ็ดว่ะสามหมื่นเอ็ดได้สามตัวนะครับมันเป็นงัวไทยหน่อยเฮา เอามาจากตัว
หัวหาหกตัวครับ
งัวหาหกตัวชุดใดแน่นี่
แม่นมันครับไปเลย
แมนเบิดนะครับดำดำนี่หลายปันได
ชุดนี้เศร้าเจ็ดครับ
เศร้าเจ็ดนะครับ เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ด
ของวัวชนครับ
งัวสีส้นนะครับงัวสีส้นมีเบอร์บ่หนอ
มีเหรอครับ
ครับเบอร์หยังอ่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สามสามเจ็ดเก้า
สามสามเจ็ดเก้านะครับสามสามเจ็ดเก้าเบอร์งัวไทยหน่อยสนใจติดต่อได้ในห้อยมาจะทางไหนหนอ
สารคามมันครับ
สารคามเฮานี่นะครับเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ แม่ดูคู่นี้
นั่งหน่อยห้าสิบเจ็ดร้อย
ตัวแม่ตัวแม่เท่าใดครับ
สิบห้าเจ็ดร้อย
สิบห้าเจ็ดร้อยนะครับสิบ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาท ห้าเจ็ดร้อย จะซาชัดๆในพี่น้องเบิ้งนะครับมื้อนี้บ่ฝ่าวหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย โครงสร้างใหญ่ๆนะครับงัวฮินดูบราซิลนะครับ ฮินดูบราซิลลูกโต โครงสร้างใหญ่ๆ จะซาชัดๆให้พี่น้องเบิ้ง ครับผมใหญ่ๆนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆลูกตัวผู้นะครับโครงสร้างใหญ่ๆลูกตัวผู้ ห้องหลายบันไดพ่อนี่ แม่ลูก ห้องสี่หมื่นนะครับ แม่ลูกใหญ่ๆเป็นห้องไว้สี่หมื่นบาท ลองเบิ่งตัวนี้ใหญ่อีหลีครับ อาจจะ สูงบ่ต่ำกว่าร้อยหกสิบห้านะครับเพราะว่าถ่วมหัวผมแล้ว ถ่วมหัวผมแล้ว มีเบอร์บ่เถ่าพอ
เบอร์น้ำพญิเกียร์
เออ
เบอร์ เอาเบอร์ไว้แล้วได้ดิ เอาเบอร์ไว้แล้วเด้อ
จะได้นะครับบ่บ่ได้เบอร์โทรไว้นะครับ อ่า ห้องไว้เท่าใดก็เถ่าพอ ห้องไว้สี่หมื่นนะครับโครงสร้างใหญ่ๆ กับผมพ่อของใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับพ่อของใหญ่อีกตัวหนึ่งแล้ว งัวใหญ่แม่โตดๆนะครับ งัวใหญ่ ห้องไว้หลายปันไดพ่อนี่ สี่หมื่นกว่านะครับสี่หมื่นกว่า มีเบอร์บ่นอเถาพอ มีเบอร์โทรบ่หาพี่น้องทางเมืองนอกสนใจ ขอเบอร์เนี่ย ครับศูนย์เก้าสาม ห้าเจ็ดแปดเจ็ด ลองเบิ่งนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆ ราคาห้องไว้กับต่อได้ทุกโตนะครับเดี๋ยวสาๆเดี๋ยวเฮาจิ เจ้าเก่าเฮานะครับพี่อเนกเดี๋ยวเพิ่นขายงัวอยู่
ได้หรอครับผม
ขายงัวเลยพี่
ครับตัวละหมื่นสองอันนั้นหมื่นสี่
ขายแล้ว คู่นี้หมื่นสองนะครับหมื่นสองพันบาท หนึ่งหมื่นสองพันบาท คู่นี้ก็
เอาละครับตัวละสิบสองอันนี้ตัวละสิบสี่
สอง ตัวนี้เดี๋ยวพี่
สิบสี่ครับคือกัน
สิบสี่สามตัวนะครับสิบสี่หมื่นสี่พันจุมมีอยู่
เหลือสิบสี่สามตัว
มีอยู่สามตัว หนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่ง
นี่ตัวสิบสอง
ตัวที่สองนะครับหมื่นสี่
ว่าขาวใหญ่ยังเกิดข้างนั้นตัวละสิบหก
ครับ ครับ
แม่นั่นแม่นี่
สิบสี่
สิบสี่ขายได้ครับ
ครับ
นั่นตัวละสิบหกครับบัดนี้เนี่ยขาวใหญ่ๆ
ส่วนขาวใหญ่ๆตัวละหมื่นหกนะครับงัวพีอเนกเจ้าเก่าเฮา
ครับ
ขายขายร้อยเอ็ดบ่ได้ครับ
ขายได้ครับขายได้ส่งได้ครับ
ครับถ้าบ่ไกลส่งฟรีนะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ที่ส่งที่พร้อม
เอ่อซ่าชัดๆนะครับซ่าชัดๆ ตัวนี้ก็หมื่นหกพันบาทนะครับงัวขาว งัวขาวนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาท ไม่ไกลส่งฟรีนะครับบ่ไกลส่งฟรี ครับขอเบอร์พี่อเนกอีกนะครับ
ศูนย์แปด
ครับ
หก แปด ห้าห้าห้า สามสองแปด
ครับ เฟซบุ๊ก บ่เล่นนะครับจะถามหาครับพี่พี่อเนกบ่เล่น
บ่บ่บ่เล่นครับบ่เล่นบ่เล่นครับ
เฟซบุ๊กโทรหาได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ลองเบิ่งนะครับ มีหลากหลายให้เลือกครับ
ครับได้ได้ได้ครับได้ส่ง
เดี๋ยวสิ
บ่ไก่ส่งพี่
เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้ใต้นี่ให้พี่น้องนะครับ
ครับ
ขอบคุณ พี่อเนกหลายๆครับ
เศร้า เศร้าสี่ห้าร้อยเศร้าห้า
ครับพอดีพอยูทูบเบอร์เบอร์น้อยนะครับ ช่องคนรักวัวงามเหรอครับ
ครับผม
ลองลองเข้าไปเบิ่งของน้องเพิ่นเบิ่งนะครับ ครับ นี่นายฮ้อยซีแปดเป็นพ่อตัวหนึ่งนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย งัวสนามงัวระวังเด้อลูกงัวมันชนกันครับพอดีน้องเพิ่นทายอยู่นะครับงัวชนกัน พอหลายปันใดนี่ มา สาวเก่าเนาะครับ มาออกช่องนายฮ้อยซีแปดบัดนี้ ครับ สี่เก้าว่าท่านได้เฮ็ดง่ายดอกครับค่ามาแต่สนามงัว สองหมื่นกว่าๆนะครับสองหมื่นกว่าๆ หัวหูก็สิถือลงนะครับ เศร้าหาหาร้อยนะครับสองหมื่น
ห้าพันห้า
ห้าร้อยบาทสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ต่อได้อีก
สองหมื่นต่อใดนะครับ คลิปนี้ก็หลากหลายงัวนะครับงัวขาวงัวแดงงัวลูกผสมทายไปเรื่อยๆครับ ให้พี่น้องเบิ้งหลากหลายนะครับคลิปที่แล้วทายแต่งัวแดงหลาย มีเบอร์บ่เถ่าพอ บ่ครับ <laughs> มีแต่เมียถือนะครับมือถือบ่มีนะครับ
ตอนนั้นถ้าถ้าถามย่ำไหนก็บ่ได้อีกแกแกถือโทรศัพท์ถือกล้อง
ครับ ครับ
อ้วนนะ
ครับลองเบิ่งนะครับมันงามก็เลยทายให้เบิ่งนะครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ผมบ่เห็นจักเทื่อนะครับพอดีว่า
มีมีมีแต่มาโดนๆยังมา
ครับคู่นี้ห้องไว้สี่หมื่นห้าบ่พอ ซาโลเล่นะครับซาโลเล่สี่หมื่นห้าพันบาท พอดีว่าบ่คุณหนาเท่าพอนะครับเพิ่นว่าสนามละเอียดบ่ไปเพิ่นไปแต่ทางขอนแก่นกับมาหนีนะครับ ในห้อยสี่แปดก็บ่ได้ค่อยได้มาสนามนี้จักเทื่อ สี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นะครับ เป็นงัวซาโลเล่เอาไปเลี้ยงอยู่จัก สองสามเดือนกับพร้อมตอนนะครับพร้อมตอนพร้อมเข้าขุนแล้วนะครับ คู่นี้สี่หมื่นห้าพันบาท แม่ลูกคู่นี้ของพ่อวะคัน อ๋อ ลองเบิ่งนะครับคันแม่ลูกเล่เล่โตแม่นะครับยางมาเบิ่ง พอดีกับเห็นนะครับก็เลยถ่ายให้เบิ่งห้องหลายปานใดครับเนี่ย
แม่นี่ห้อง ห้าพันสามสิบห้า
อืม ห้าหมื่น
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน
เออแม่ลูก
แม่ลูกสามหมื่นห้าพันนะครับราคาน่าสนใจนะครับ สามหมื่นห้าพันบาท ลูกตมเมียครับซาโลเลเป็นซาโลเล แม่หูติดโบสนะครับ
ตัวอะไรอยู่
ครับต่อได้ แม่จูงอยู่เดชเถอะพ่อ
แม่จูงอยู่นี่ สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับสองหมื่นหนึ่งพันบาท สองหมื่นหนึ่งพันบาทเป็นงัวขาวนะครับ พอให้เบอร์ไว้ทาง YouTube ว่า หาพี่น้องสนใจ
มีความสิบอกดอกที
ครับ <laughs> แล้วแต่นะครับเสียดาย
แต่ว่าก็ได้ลดได้หลาย
เสียดายนะครับเสียดายงัวตัวนี้นะครับพี่น้องบ่ได้เบอร์โทรนะครับ สามหมื่นห้าพัน ห้าร้อยบาท สวยๆนะครับ แต่ว่าแม่อยากมีอายุแน่จักหน่อย แม่นั่นสองหมื่นเอ็ดนะครับ เสียดายนะครับงัวแม่นี่นะครับงัวใหญ่ทุนแล้วว่ามันสิเป็นงัวเนื้อแล้วล่ะเนาะครับ เป็นงัวเนื้อแล้ว เสียดายโครงสร้างใหญ่ราคาสี่หมื่นกว่าบาทนะครับสี่หมื่นกว่าบาทเป็นงัวเนื้อแล้ว เสียดายครับ สี่หมื่นกว่ากว่า เสียดาย แม่นี่ งามนะครับคันเป็นแม่พันธุ์ใดสิงามเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พาไปเบิ้งหลากหลายนะครับที่แรกว่าสิพาเบิ้งแต่งัวขาวมีงัวแดงงัวซาโลเล พี่น้องบอกให้ทายกะ ทายนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่พี่น้องที่ ให้นายฮ้อยซีแปดทายทำนะครับระบบภาพสั่นไหวก็ต้องขออภัย เดี๋ยวเราสิพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ภาพเริ่มคมชัดแล้ว เดี๋ยวแต่ความสั่นไหวพอดีน้องหมูหันน้องเข้มกับเพิ่นแนะนำว่าต้องใส่ขากันสั่นนะครับ สิเฮ็ดคลิปสัญญาว่านายฮ้อยซีแปดสิเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเพื่อพี่น้องคนรักงัวเฮาเนาะครับ สำหรับบ้านหันก็สิบ่ค่อยได้มาดอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสิเปิดเทอมแล้วพอดีมาเป็นนัดที่สองก็ต้องขอบคุณนายฮ้อยบ้านหันหลายๆเนาะครับ แล้วก็เจ้าของสนามเนาะครับเจ้าของสนาม ได้ข่าวว่าเพิ่นเป็นเจ้าของ ซี วาย กับ เอช เค นะครับขอบคุณหลายๆที่ ให้นายฮ้อยซีแปดไทยทำเนาะครับช่องน้อยๆเฮา มักเกี่ยวกับงัวกับมาถ่ายถอดถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับขอบคุณหลายๆนะครับ